ตอนนี้มาตรการที่ทางเชียงใหม่พยายามจะนำเอามาจัดการการระบาดในช่วงขาขึ้น ก็คือการเร่งอัตราการฉีดวัคซีน ก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายคนรอนะคะ แต่เมื่อมีสูตร แอสตราเซเนกา และไฟเซอร์ ก็ดูเหมือนว่าจะดึงดูดคนให้เข้ามา walk in เพื่อรับการฉีดวัคซีนมากขึ้นค่ะ ติดตามจากคุณวสันต์ปัญญาเรือนรายงานสดเข้ามาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ
ครับคุณจิรชตาคุณพรวดีครับวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดเชียงใหม่ใช้มาตรการเชิงรุกโดยการตรวจคัดกรองแบบ เอ ที เค ในพื้นที่สี่มุมเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเนื่องจากพบสถิติผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นและผู้ป่วยรายใหม่ไม่แสดงอาการก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในเขตตัวเมืองเชียงใหม่พื้นที่สี่มุมเมืองหลังยังคงพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะการติดเชื้อในกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่พบสถิติผู้ป่วยไม่แสดงอาการเพิ่มขึ้นและมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการตรวจเชิงรุกจะช่วยให้ควบคุมการแพร่ระบาดได้รวดเร็วจากการตรวจ เอ ที เค และใช้ศูนย์กักตัวชุมชนเป็นสถานที่รองรับเพราะปัจจุบันโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามค่อนข้างมีจำนวนผู้ป่วยรักษาตัวอยู่จำนวนมากครับ
ของ สถานที่ที่จะรองรับผู้ป่วยนะครับที่เชียงใหม่นะครับณบัดนี้เรามองว่าโอเคนะครับเตียงอาจจะอาจจะไม่เพียงพอแต่เราก็ต้องสร้างพื้นที่ที่จะรองรับผู้ป่วยให้เพียงพอนะครับโดยการที่จะต้องจัดตั้งนะครับ Community Isolation หรือ ซี ไอ ในแต่ละอำเภอ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับที่ได้เปิดพื้นที่ ซี ไอ ในส่วนในพื้นที่ชุมชนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับการตรวจ เอ ที เค แล้วผลเป็นบวกเนี่ยเราก็จะไปอยู่ใน ซี ไอ ในชุมชนของเทศบาล
ขณะที่บรรยากาศการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะศูนย์ฉีดวัคซีนศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่มีประชาชนเดินทางมารอรับคิวตั้งแต่เช้ามืดจำนวนมากโดยในเขตตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ได้เปิดทั้งหมดสี่ศูนย์เพื่อลดความแออัดครับ
ถึงนี่ตีสามครึ่งครับ
อืมแล้วได้คิวแรกๆเลย
ก็ไม่รู้กันนั่งอยู่นี่ไปรู้ใครไปก่อนก็ได้
อ๋อ
<laughs> มันไม่ไม่ว่ากัน
ก็คือเรามาเช้าถ้าได้นั่งแถวหน้าก็อย่างน้อย
ก็มีโอกาสได้ต้นๆหน่อย
อืม
ได้ได้เข้าที่ต้นๆ
ครับอย่างที่ผ่านมาเราเราได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนมาก่อนหรือเปล่าหรือว่า
ไม่ไม่ได้ลงครับ
อ๋อแต่แต่ลงทะเบียน
เพราะว่ามันก็แถวที่บ้านก็ไม่มี เชื้ออะไรเราก็ไม่ได้ไปไหน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเปิดให้ไปลูกก็กลัวเวลาจะไปมันมันไปยากก็เลย
ครับ
ให้มาฉีด
ครับ
สำหรับวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ยังคงเปิด วอล์กอิน ที่หน่วยฉีดวัคซีนโรงพยาบาลประจำอำเภอทุกอำเภอ ส่วนในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ได้เข้ารับบริการได้ที่ศูนย์ฉีดวัคซีน ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ ศูนย์ฉีดโรงพยาบาลสวนปรุงตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ศูนย์ฉีดโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และศูนย์ฉีดวัคซีนเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับ และเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ยังคงมาจากคลัสเตอร์เดิม และก็เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ การใช้มาตรการเชิงรุกจึงเป็นวิธีที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลือกทำในช่วงนี้เพื่อหยุดการแพร่ระบาดครับ คุณจิรชตาคุณพรวดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ